โล test test หนึ่งสองสามอ่าคงจะได้ยินกันนะครับ อ่ะสวัสดีครับก็มาอยู่กับผม KMGamer TV อีกเช่นเคยนะครับอ่า วันนี้มาทำปืนใหญ่ไปทำไมฮะเอาไว้ปิดท้ายคลิปนะครับอ่า อ่าเฮียอะไรนะ อ่าก็มาอยู่กับ Minecraft นะครับ ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ Alpha Build สอง นะครับอ่า มากันไวและมากันเร็วมากนะครับอ่า อ่าอ่าดูหนังโป๊อยู่ <laughs> นะครับก็ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอ่า ไอ้แยะ <laughs> อ่ะก็ทำไว้เพื่อจะเอามาปิดคลิปนะครับ ปิดใต้คลิปนะครับอ่า ก็ถือว่าเป็นแบบ ปิดฉลองคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ฉลอง subscribe นะครับอ่าก็ ก็ ศูนย์จุดสิบสาม Alpha Build สอง นี้มาก็ เป็นการแก้บั๊กอีกเช่นเคยนะบั๊กคืออะไร บั๊กคือไอ้พวกที่แบบเนี่ยแบบอย่างเงี้ยช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกทีเวลาเราเปิดประตูมันจะเร็วใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นปกติของมันอยู่แล้วมั้ง เนาะเสียงมันมาก่อนเนาะ เออน่าเสียงจะมาก่อนนะมั้งนะครับ ก็อาจจะเป็นการแก้บั๊กทั่วไปนะครับของก็ไม่มีอะไรเพิ่มมาใหม่มากมายนะครับ ก็มีพวกเดิมๆนะครับอ่าก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับอ่าโมจังเขาอุตส่าห์อัปเดตมาให้นะ เดี๋ยวผมเตรียมไฟแช็กไว้รอเลย มามามา ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าชอบก็ก้อยเอ้ยก้อยเฮียถ้าชอบก็กันช่วยเอ้ย ช่างมันเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับอ่าก็วันนี้ขอลาไปก่อนด้วยปืนใหญ่ อันร้ายแรงของผมย่อ นะครับ อุ้ย ปุ่มไปแล้วครับผม ปุ่มอ้าว นี่ อ่ะก็ลากันไปแล้วครับสวัสดีครับเข้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ